ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมช่อง อัษฎาวุฒิ บอนสีนะครับ มามืดตึ๊บตื่อเลยครับฝนนะครับก็ ผมก็ไลฟ์ประจำนะครับผมครับค่าจัดส่งสามสิบบาทนะครับคุณลูกค้าที่โอนนะครับ คุณลูกค้าที่ปลายทางก็ห้าสิบบาทเหมาๆนะครับผมนะ ครับก็ คุณลูกค้าที่ เอฟ ไปแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าส่งกันนะครับ สองสาม คลิปที่ผ่านมานะครับพรุ่งนี้ผมจัดส่งให้ทุกๆบ้านนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะที่ดูจน เอ่อ ไม่ใช่ที่ช่วยอุดหนุนนะครับผมนะฮะ ครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นแรกของบอนใบหอกนะครับผมใบหอกเนี่ยอายุ ปีขึ้นแล้วนะครับผมนะฮะอยู่กับผมนะฮะตั้งแต่หอกเอ่อเหมือนว่า สีจะลงๆนะครับผมนะฮะกระแสนะครับก็เลย ก็เลยอยู่กับผมนะฮะแล้วก็ แต่ละต้นก็มีราคาทั้งนั้นนะตอนที่ผมเอามานะครับอันนี้เป็น ไม้แลเลยล่ะไม้หอกเรานะครับผมนะฮะอันวันนี้คุยคุยเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า เอ่อกระถางนี้เป็น เป็นไม้ด่างนะครับผมใบหอกชื่อว่า เอ่อ อะไรพัน พังชมพูโหผมไม่ได้ขายเขานานครับมีจำนวนอยู่ บ้างนะครับอ่าอันนี้เป็นแม่พันธุ์เลยนะครับผมนะครับพางชมพูเป็นไม้ที่กัดสีสวยมากเลยนะครับผมนะฮะใครเคยเลี้ยงก็จะรู้นะครับผมอันนี้ไม้ไม้เป็นปีแล้วนะครับผมปีปีกว่าแล้วกันนะครับตั้งแต่นะ นะเอามาก็หลายตังค์อยู่นะครับ แบ่งให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับงานหัวครับผม อันนี้ก็เป็นปีเหมือนกันนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับไม้ด่างใบใบหอกป้อมๆนะครับผม นะครับผมแบ่งอยู่แปดสิบบาทนะครับผมงานหัวจ้ะ อันนี้ก็เป็นปีเหมือนกันนะครับ น้องก็จะไม่ใหญ่หรอกครับผมนะเป็นไม้กัดสีอันนี้ผมคัดเอาไม้ไม้ผมเก็บไว้เนาะนะฮะ คือเก็บไว้เชยชมชื่นชมนะถึงเขาน้องจะกระแสตกลงมาบ้างนะฮะแต่ผมก็ยังชอบเขาอยู่ อันนี้เป็น ไม้เมล็ดนะครับแต่ก็จะคล้ายๆกับ พางชมพูหน่อยนะครับ แต่ก็จะเป็นที่แรกกึ่งหอกกึ่งไผ่อยู่อย่างนี้นะครับผมนะครับสวยมากครับผมนะครับมี ชมพูทองนะฮะแล้วก็มีเม็ดสีนะครับผมครับกระถางนี้ก็ งานหัวเนาะแบ่งอยู่ เอ่อร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ นะฮะ กระถางนี้ก็งานหัวนะครับ เนี่ยตอนนั้นนะผมได้มาก็คือว่า มัน สูสีกับเอ่อความด่างนะครับผมนะฮะความด่างแล้วก็ทรงใบนะฮะแล้วก็ก้านแข็งนะครับผมคือเธอจะเหมือนกับเอ่อเหนือเมฆนะครับผมนะฮะแต่กลับไปไปมากลายเป็นแบบ ด่างไปทางขนนกซะแล้วนะครับผมนะฮะ ครับกระถางนี้นะครับผมให้นะครับผมนะฮะไม้ปีกว่านะครับกระถางนี้นะครับแบ่งเก้าสิบบาทนะครับเอาไปเลี้ยงนะฮะ คนที่ เอฟ ซี นะฮะหรือว่าสาวกของบอนใบหอกใบไผ่เราเนาะนะครับผมคุ้มๆเลยนะฮะอัษฎาวุฒิจัดให้นะครับนี่ก็ปีกว่านะน่าจะเป็นหลวงพ่อนะครับผมนะฮะ เออถ้าไม่หลวงพ่อก็ไม้เมล็ดนะครับผมผมว่าจะเป็นหลวงพ่อพูนเรานะครับผมนะฮะนี่ก็ปีกว่านะครับ ครับกระถางนี้แบ่ง เออแบ่งเก้าสิบบาทนะครับผมเก้าสิบบาทไม้ลงหัวใหญ่ๆอันนี้ อันนี้เป็นชิ้นผ่าของผมเองนะครับผมแต่ก็ห้าหกเดือนแล้วนะฮะเธอป้ายม่วงนะครับ เอ่อด่างม่วง โหแต่ก่อนมีราคามากเลยเป็นพันเลยนะตัวนี้นะครับวันนี้ให้อยู่ที่ เอ่อเอาไปเจ็ดสิบบาทนะครับไม้ด่างแบบนี้นะคุณลูกค้าด่างแบบนี้นะครับผมนะฮะด่างม่วงแบบนี้นะครับให้เจ็ดสิบบาทนะครับห้าหกเดือนแล้วแหละผมหานะฮะครับ ก็กระถางนี้งานหัวครับผมนะฮะเอามาขึ้นกระถางให้เอ่อ กระถางหมดอะลูกค้าก็ ก็เราเราก็รักไม้เราก็เอาเอาเอาเข้าใส่กระถางนะฮะแล้วก็ไว้นอกตู้นะฮะ ก็จะกัดสีช้านะครับผมนะฮะอันนี้สองสายพันธุ์นะครับผมสองสายพันธุ์นะนะสองสายพันธุ์นะครับ เอ่อ งานหัวงานหัวให้เก้าสิบบาทนะครับผมนะครับ อันนี้ก็อันนี้ก็โคตรสวยเลยนะผมบอกให้นะฮะเป็นไม้ที่กัดสีผสมกับด่างนะครับผมนะฮะ ดูนะครับดูนะฮะหัวใหญ่คุณลูกค้าไม้ปีกว่าทั้งนั้นเลยนะครับผมนะครับเขาอาจจะกระแสจะ drop ๆลงหน่อยแต่ในกลุ่มของใบหอกใบไผ่เราก็ ยังคึกคักอยู่ตลอดเวลานะครับนะฮะครับแต่พักหลังมาผมมาอยู่ไม้แลเนาะอ่าอันนี้ผมก็เลยงัดเอาไม้ที่ว่าผมเคยรักเคยหวงแหนแบ่งให้นะครับขอร้อยห้าสิบนะครับกระถางนี้ยังไม่มีซื่อนะครับผมนะครับ นะฮะ ยังไม่มีซื่อนะครับผม หัวใหญ่ลูกค้า ทำจำนวนได้เลยนะฮะคนที่ยังหลงไหลนะครับแล้วก็เอาทำจำนวนแล้ว ก็แบ่งพวกเพื่อนๆข้างบ้านนะครับผมนะฮะ อ่ะต่อมาเป็นกระเบนดำกระเบนดำผมก็เหลือต้นเดียวนะกระเบนดำนะกระเบนดำเดี๋ยวหน้าแข้งหลุดมั่ง เดี๋ยวหน้าแข้งมีมั่งนะครับอาจจะทรงหวกนะครับผมนะฮะกระเบนแบบหวกๆนะครับผมนะฮะ ก็ กระถางนี้นะดำปิดนะพญาขอมวิ่งปิ้วเลยแล้วครับผมเจอเขานะครับผมนะฮะกระถางนี้ให้อยู่ที่เก้าสิบบาทนะครับผมงานหัวจ้ะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าเสือดำนะฮะเสือดำนะฮะเสือดำนะครับเสือดำแต่ก่อนก็ดังมากนะครับผมนะฮะตับเสือเนาะใบหอกนะครับผมนะฮะเสือดำกระถางนี้ก็งานหัวจ้ะเลี้ยงปีกว่าแล้วนะครับผม จะจะสองปีด้วยซ้ำนะฮะขึ้นขึ้นลงลงอยู่หัวนะฮะครับกระถางนี้นะแบ่งให้อยู่ที่เอาไป เอาไปแปดสิบบาทจ้ะแปดสิบบาทเสือดำนะครับผมเสือดำและแอบป้ายซะด้วยนะ <laughs> โหดูดิแดงแป๊ดเลยนะ ครับอันนี้ก็สองต้นนะลูกค้าสองต้นนะครับผมนะฮะ ขออยู่ แปดสิบบาทเหมือนกันดูดิฮะ ไม้อะไม้แบบทรงแบบทรงหอกโบราณกัดสีเข้มๆดุๆนะครับผมนะอันนี้สองสายพันธุ์นะงานหัวจะทำจำนวนได้ทั้งสองต้นเลยนะครับผมนะได้มากได้น้อยแต่ผมเล่นเลยว่า สิบกว่าชิ้นขึ้นทุกต้นนะครับผมนะฮะไม้ใบหอกเราจะค่อนข้างหัวจะไม่ค่อยใหญ่นะแต่ก็เธอก็ เกือบเกือบเหรียญสิบมาเนี่ยนะนะครับผมนะครับเอ่อพ่อค้าทำไมถึงจับ เนี่ย ใส่ให้สองต้นคู่พ่อค้ากระถางหมดเหมือนกันนะฮะ <laughs> บางครั้งเราเราจะขายให้คุณลูกค้านะฮะหรือว่าผู้เพื่อนๆคุณลุงคุณป้าแบบถูกๆเนาะเราก็เอานี่แหละ จัดให้ไปสวยๆเลย ขายให้ราคาห่อตุ้มเลยนะฮะแต่เราส่งทั้งกระถางนะเอ่ออันนี้เอาแปดสิบบาทจ้ะแปดสิบบาทนะดู ดูสีสันนะครับของเขานะฮะ นะครับ กำลังเก่งเลยนะครับผมนะเพราะว่าไม้เนี่ยเวลาเราปลูกทั้งหัวแล้วอ่ะเขายุบไปอ่ะเขาขึ้นมานะ นะความด่างความสวยเนี่ยแตกสวดๆเลยนะครับผม อ่าอันนี้อันนี้ไผ่เนาะไผ่นี่ก็สองต้นคู่นะครับผมอ่าลวดลายแบบนี้นะสองต้นคู่นะใครเล่นบนใบไผ่เนี่ย เอ่อบางต้นกัดสียากอะไรเนี่ยดูดูเม็ดสีนะครับผมนะพี่พี่คนสวยก็ ผมว่าต้นเนี้ยสองต้นคู่เลยพี่น่าจะชอบนะครับผมให้เจ็ดสิบบาทตกต้นละสามสิบห้าบาทงานหัวจ้ะ เนี่ยไผ่ถ้าใครยังหลงไหลไผ่นะแล้วเธอจะเปิดสะโพกซ้ายสะโพกขวากัดสีเหมือนพวกตระกูลยักษ์นะครับผมแต่เป็นไผ่เพราะอะไร นะดูสมุกนะฮะ อ่าแต่ถ้าหอกก็สะโพกใหญ่เข้าใจกันนะครับ อ่าอันนี้ก็งานหัวจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เน้นหอกเลยนะอ่าสีสันเหมือนมณีล้อมเพชรเนาะแต่เธอคือใบหอกแล้วเป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม่ใช่เท้าทองอินจ้ะเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนี่ก็งานหัวใหญ่จ้ะนะครับผมเมื่อกี้ใบเขาทิ้งไปใบนึงนะครับผมก็เลยไม่อยากให้ให้เห็นนะฮะอาจจะ เจ็บช้ำน้ำใจนะกระถางนี้ก็แบ่งเพียง แปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาทนะครับแต่ก่อนเขา นะราคาสูงมากเลยไม้หน้าแบบนี้นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเรามาดู โอ้โหใครอยากได้ฟอร์มกอไหม นะฮะดูที่ไม้เก็บผมนะ คือผมหลงอ่ะผมเจอผมก็ต้องเอาอะถ้านะถึงเขาจะกระแสเขาจะยังไม่ค่อยมาตอนนี้นะเมื่อปีที่แล้วโอ้โห นะผมก็ตามกระแสนะสี่ห้าตู้อยู่กึกเหมือนกัน <laughs> นะครับ อันนี้ต้นแม่เขาสองต้นเนาะแล้วเขามีต้นหน่อเล็กอีกนะเขามีต้นหน่อเล็กอีก ผมให้เหมาเหมาไปนะครับผมนะครับเอ่อให้ไปทั้งครอบครัวเลยนะ หัวหัวไม่ต้องสืบนะครับผมไม้เนี่ย เกือบสองปีแล้วต้นนี้นะครับผมนะครับ ก็เป็นไม้ด่างป้ายนะครับผมนะฮะมีหลายสีนะฮะแล้วก็เป็นไม้เปิดสะโพกซ้ายสะโพกขวา สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมตกต้นแม่เนาะต้นแม่ตกต้นละร้อยแล้วก็หน่อก็ห้าสิบบาทเนาะเอาแบบกันเองนะครับผมนะฮะนะฮะสองร้อยห้าสิบบาทไปทั้งครอบครัวหัวไม่เกี่ยว <laughs> นะครับ เนี่ยผมแปลกใจนะถ้าเซียนใบหอกอ่ะ ผมยังหลงอ่ะนะฮะผมเอฟนะตอนนี้ผมเอฟแม่เข้ามานะ โหด่างแบบด่างหน้าหลงไหลนะนะครับผม แล้วแต่ก่อนนะไม้หน้าแบบนี้นะเอออันนี้เป็นไม้ของ ชัยภูมิด้วยนะครับของสวนเฮชัยนะ ต้องเอาอ่ะสวนคือถ้าเรารักบอนใบไผ่ใบหอกอ่ะนะอันนี้กึ่งกึ่งนะ ผมว่าเขากึ่งนะครับผมนะฮะกึ่งไผ่ แล้วก็ใหญ่นะอันนั้นแม่อันนี้แม่นะแล้วผมแบ่งหน่อผมแบ่งหน่อ ผมแบ่งหน่อเขาไม่ไปมันเหมือนว่า ศรัทธาไม่เกิดเนาะผมว่าแม่เขาโคตรสวยเลยนะและและหน่อตอนเนี้ย คือหน่อเนี่ยสร้างหัวสร้างเขี้ยวแล้วนะครับผมนะผมให้ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเนาะ ราคาแบบ กึ่งหวงกึ่งไม่หวงเนาะราคานะถึงนะ เข้าใจนะครับผมเนี่ย คือผมว่าแลจะเก่งกว่าแม่ด้วยนะกำลังเก่งกว่าแม่นะอ่ะอันนี้อีกต้นนะครับผมกระถางละร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะ คือแยกหน่อตั้งแต่ใบสองใบอ่ะจนเข้าใบดกขนาดนี้แล้วนะผมก็ยังไม่เจอเจ้าของหาเจ้าของให้เขาไม่ได้นะครับผมนะ กระถางละร้อยห้าสิบนะครับอันนี้เป็นนาคา ใบหอกต้องเป็นสวนนาคากับอะไรนะ สวนพลังใบชัยภูมิอันนี้เป็นนาคาสามนะครับผมดูดิฮะนี่ก็หัวใหญ่แล้วออกดอกไปสองสามรอบแล้วนะครับผมไม้โหเกือบสองปีแล้วนาคานะนาคาสามนะครับผมนาคามีตั้งแปดเก้านาคานะครับผมนะฮะ เอ่อไม้เฮียแซมเนาะก็แบ่งแปดสิบบาทจ้ะนะครับนาคาสามนะฮะ นาคาเนี่ยก็คือเจ้าของนาคาลุยไฟอ่ะทุกคนนะฮะ เดี๋ยวมา อืม เอาหอกเดี๋ยวเดี๋ยวจะเบื่อเอาเอาไม้ด่างไม้ด่างพวกเมืองจีนเขาเล่นกันมั้งเนาะอ่ะ คุณลุงคุณป้านะครับอาจจะไม่เข้าใจนะว่าอุ้ยด่างแบบนี้ทำไมถึงขายสองร้อยห้าสิบเนาะ ครับ คือตอนนี้นะก็ ด่างแบบนี้นะฮะนี่ขึ้นเป็นแม่พันธุ์แล้วนะสองร้อยห้าสิบนะครับไม้เมล็ดนะครับผม กึ่งกลมเนาะกึ่งกลมนะครับผมนะฮะ โอ้ อยากจะแพ็คให้เหลือเกินนะครับนะ เนี่ยเขาเก็บดอกไม่ทันต้นนี้นะอย่างสวยเลย แล้วมีหน่อนะครับ หน่อสอง หน่อสองหน่อใหญ่นะครับผมตัวนี้นะเป็นไม้ด่างที่สวยมากเลยนะครับผมนะครับ ผมแบ่งให้ สองร้อยห้าสิบหน่อเนี่ยสองหน่อนะ เดี๋ยวผมดูก่อนเดี๋ยวจะว่าโกหก อุ้ยหน่อเดียวนะหน่อใหญ่ <laughs> ขอโทษทีนะครับคุณลูกค้านะฮะเออพึ่งดอกพึ่งทิ้งไปนะฮะแล้วผมก็แบ่งเลยนะ ไม้ก็คล้ายๆกับหนุมานตัวเก้าเนาะแต่ สู้สู้ตัวนี้ไม่ได้หรอกเชื่อผมนะฮะสองร้อยห้าสิบนะครับน้องอยู่ในกระถางแปดแล้วนะครับผม นี่ก็นี่ก็ไม่รู้พันธุ์อะไรเนี่ยนะฮะ ดอกมาเดี๋ยวไม่รู้จะเก็บดอกทันหรือเปล่า เนาะเหมือนมณีล้อมเพชรจังนะครับ ไม้นี่ก็หัวหัวกระถางสี่ก็เข้าไม่ได้คุณลูกค้าไม้สองปีกว่านะฮะเธอถึงด่างแบบด่างดุดันขนาดนี้นะครับ อ่ะอันนี้ก็ไม้ด่างนะไม้ด่างไม้ด่างแบบหน้าตาแบบนี้เนาะผมให้ ไม้ด่างไม้เมล็ดนะลูกค้าหลังนูนๆด้วยดูดิดูเนื้อด่างนะครับผมนะครับผมให้เก้าสิบบาทนะครับผมให้เก้าสิบบาทนะครับไม้ด่างยังไม่มีซื่อนะครับผม เอ่ออันนี้อีกแบบนึงอันนี้อันนี้แผงใบกลมนะ นะครับก็เอ่อเอาไป ตัวนี้ขอขอขอร้อยยี่สิบบาทนะครับผมใบกลมเป็นถ้วยเลยดูดิดูเนื้อฮะ ขอร้อยร้อยยี่สิบบาทนะครับผมคืออยากให้แม่ค้าขนมจีนมาเจอจังอย่างนี้เขาชอบจังเลยนะฮะ นะฮะ เออ ต่อมาก็เป็น ซันชายแม่พันธุ์ซันชายนะอันนี้ไม้แรนะครับผมแต่เป็นไม้แรแบบตัวแบบเอ่อราคาลงแล้วเนาะ เอ่อแม่พันธุ์นะครับผมนะครับ เอ่อเขาเรียกว่าซันชายนะฮะไม่ไม่ไม่เดไม่อะไรนะครับแบ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับงานหัวใหญ่ครับผมนะฮะซันชายนะครับ ต่อมาก็ โห ใครจะเห็นไหมเนาะ หน้าอย่างก็ถ้วยฟูเลยคุณลูกค้าแต่เธอเป็นไม้เมล็ดนะฮะใบป้อมๆนะฮะ นะครับใบป้อมๆนะฮะแล้วเนี่ย ใบเบี้ยเขาด่างฮาร์ปเลยนะครับผมนะครับครับผมแบ่งอยู่ที่ เอาไปร้อยห้าสิบนะครับเห็นสมควรก็เอาไปเอาไปเอาไปต่อนะครับผมนะครับไม้ทรงนี้นะครับผมนะฮะ โหหน้าอย่างก็ถ้วยฟูหรือจะเป็นศิลาหุ้มทองก็ไม่ใช่นะ นะฮะครับเธอจะเป็นใบป้อมๆกลมๆแล้วก็ติดด่างนะครับผมนะครับแบ่งร้อยห้าสิบบาทน้องอยู่ในกระถางหกครับผม นะฮะ ครับเดี๋ยวมา เนี่ยผมกระถางหมดจริงๆลูกค้านะครับผมผมลงแปลงไว้นะครับผมกระถาง กระถางไม่พอนะเดี๋ยวผมก็เลยต้องขอทุนเพื่อที่จะเอาพวกรุ่นหลังเนี่ยปลูกผมให้ไปสี่ต้นเลยนะ คุณลูกค้าดูนะอันนี้ มณีทองนะครับ หัวเหรียญสิบทั้งสี่ต้นเลยนะอันนี้ผมจัดโปรให้นะ อันนี้ใบคือเขาเขาก็จะใบเดียวนะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลูกค้าแบบผมผมผมแบ่งแบบถูกกว่าห่อตุ้มแล้วกันกระถางนี้นะครับผมนะแต่ผมให้เขาให้ให้ให้ลูกค้าไปทั้งกระถางเลยนะ ห่อให้ทั้งกระถางไม่ใช่ห่อเขาเรียกแพ็ค นะครับดูนะฮะต้นนี้ก็ประมาณหอกเนาะด่างแบบนี้นะครับผมนะครับ อันนี้ก็นะอันนี้ก็หนึ่งหอกนะครับผมนะฮะอันนี้ก็หนึ่งหอกแต่เป็นหอกแบบทองนีออนนะครับผมนะฮะมณีทองนะครับอันนี้จะเป็นเอ่อ อันนี้ก็ปีกว่าแล้วนะหัวใหญ่นะจะมีมีหูนิดนึงนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมลืมชื่อจริงๆไม่ได้ อะไรนะ นั่นแหละครับนะถ้าพอใจในราคาคือให้ร้อย ห้าสิบบาทนะครับผมให้ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมถูกกว่าห่อตุ้มอีกนะครับเพราะงานหัวเนาะนะครับไม้สี่สายพันธุ์นะครับผมนะครับหัวใหญ่ๆนะครับผมนะฮะ ร้อย นั่นแหละฮะผมลืมแล้วร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็ไม้ด่างนะไม้ด่างนี่ก็งานหัวนะครับผมเลี้ยงนอกตู้นะครับไม้ด่างแบบนี้ผมให้ ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับผมทรงแบบออกใบหอกแล้วก็ด่างเหมือนมณีล้อมเพชรนะครับผมนะครับนะฮะ ดูนี่ฮะดู อันนี้สาวนครชัยศรีนะเธอก็ดอกนะฮะเพราะว่าเราขึ้นจากแปลงนะครับ โหนี่ก็ขายไม่ออกเลยเนี่ย เนาะใบกลมหน้าอย่างก็ ทไวไลท์เลยแล้วเดี๋ยวนี้ก็เหมือนกับสตรอเบอรี่หรือเปล่าไม่รู้เนาะครับผมเนี่ยงานหัวทั้งทั้งสองต้นเลยนะครับผม ครับ ผมให้อ่ะ ให้ไป ร้อยแปดสิบเลยครับผมร้อยแปดสิบนะฮะ โอ้เดี๋ยวก็ดาวลูมะเหมือนกันนะครับผมแต่เป็นไม้เมล็ดนะลูกค้า นี่ก็ไม้เมล็ดนะครับผมแต่งานหัวหัวหัวเรียนสิบอ่ะคุณลูกค้าเอาไปผ่าแล้วก็แบ่งปันกันนะครับผมนะครับ ต่อมาก็ โหอันนี้ อันนี้เป็นทศกัณฐ์ตัวใหม่นะครับผมที่ผมผสมได้นะครับผมนะฮะกับศิลาหุ้มทองคุณลูกค้านึกออกไหมคือเราเอาแม่ไม้เมล็ดทศกัณฐ์น่ะนะฮะอันนี้งานหัวนะครับผมเป็นไม้เมล็ดนะฮะนี่ก็ยังไม่โดนผ่านะครับเป็นทศกัณฐ์นะ ทศกัณฐ์ผม เมื่อปีที่แล้วผมเคยเรียกชื่อลอยเขาว่าทศกัณฐ์หุ้มทองนะครับผมนะฮะเนี่ยฮะจะด่างแบบนี้นะและเม็ดสีจะเป็นทศกัณฐ์แต่เชื้อด่างเขาจะเป็นของศิลาหุ้มทองนะครับผม มีสามต้นนะ ต้นนี้ผมว่าจะเป็นเอ่อ เขาเรียกว่า เศรษฐีพันล้านเนาะอันนี้เป็นไม้เมล็ดด่างแบบมีเม็ดสีแบบนี้นะครับ ชุดนี้ผมให้นะงานหัวผมให้อยู่ที่เอ่อ เอาไปร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะสามสายพันธุ์นะครับงานหัวนะครับร้อยห้าสิบบาท อันนี้เป็นงานหัวเศรษฐีคลองหลวง ใช่หรือเปล่า น่าจะเป็นเศรษฐีคลองหลวงกับ ไม่มงคลมณีก็เศรษฐีคลองหลวงนะครับเอาเอาเป็นสองชื่อนะครับพ่อค้าก็ไม่ค่อยแน่ใจไม้เธอนานแล้วนะครับผมงานหัวเนาะครับแบ่งแบ่งอยู่ที่เก้าสิบบาทนะครับผมเก้าสิบบาทนะครับ นะฮะ นี่ก็ นี่ก็สองสายพันธุ์นะอันนี้เป็น เพชรราชานะครับผม อันนี้ไม่รู้ เป็นไม้ด่างเหลืองเหมือนกันนะครับนี่ก็สองหัวเนาะขายเป็นราคาห่อตุ้มแล้วกันผมขอเก้าสิบบาทนะครับผมเก้าสิบบาทก็ตกต้นละสี่สิบห้าบาทงานหัวนะครับผมเพชรราชาก็หัวเบ้อเร่อเลยไอ้ที่ผมอันนั้นก็คือว่าผมอยากแบ่งปันนะบางทีผมต้องการแบบเอาเงินมาซื้อกระถางปลูกต้นใหม่ๆแบ่งปันให้นะครับผม น่าจะเป็นเศรษฐีของหลวงแต่ปลายมันแหลมเนาะครับผม เป็นไม้ไม้เมล็ดแล้วกันนะครับอันนี้เพชรราชาจ้ะนะครับ เอ่อครับขอเก้าสิบบาทนะครับผมนะฮะ นี่ก็ เนาะ พวก ไม้นอกตู้นะฮะ ครับวันนี้ก็ กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับเดี๋ยวผมจัดส่งให้วันพรุ่งนี้นะครับผมเอ่อทุกคนนะครับก็เดี๋ยว วันนี้ก็ขอช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมนะครับ กับช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับผมนะฮะ งานหน่อเอาไหมครับผมงานหน่อนะครับผมนะหัวเบลเลอร์เลยนะลูกค้านะฮะกาค่าพริกร้อยห้าสิบบาทจ้ะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับผมกับขอบคุณอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ